สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับเหมือนเดิมนะครับมารีวิวขายกล้องถ่ายวิดีโอยี่ห้อ Sony นะครับตัวนี้สภาพเครื่องนี้กิ๊บเลยครับอ่านี่ครับปิดเลนไว้อยู่ถ้าเปิดเลนก็เปิดลงมาตรงนี้นะครับ สำหรับกล้องถ่ายวิดีโอ Sony ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น DCR-SX สี่สิบสี่ นะครับนี่ครับ DCR-SX สี่สิบสี่ นะครับ อ่ามาดูใกล้ๆ DCR-SX สี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้สเปคนะครับเป็น SONY HANDYCAM DCR-SX สี่สิบสี่ นะครับเป็น Optical Zoom หกสิบ เอ็กซ์ เช่นกันนะครับตัวนี้ก็ซูมได้ไกลทีเดียว หกสิบ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็มีฮาร์ดดิสก์ในตัวหรือว่าหน่วยความจำในตัวไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์นะครับมันเล็กๆน่าจะไม่เรียกฮาร์ดดิสก์หรอกสี่กิกนะครับ อ่าเขาเรียกว่าหน่วยความจำในตัวก็แล้วกันนะครับหน่วยความจำในตัวสี่กิกนะครับตัวนี้ก็คือถ่ายได้สี่กิกนะครับถ้าหากว่าอยากจะเพิ่ม ก็ไปหามาเพิ่มเติมได้นะครับใส่การ์ดเพิ่มตรงนี้ได้นะครับนี่ครับมีการ์ดเพิ่มอยู่ อ่าแสดงว่าเจ้าของเดิมเขาซื้อการ์ดใส่ไว้นี่ครับ ตัวนี้มีการ์ดถึงสิบหกกิกทีเดียวนะครับตัวนี้ memory card สิบหกกิกนะครับแต่ในตัวของมันเองมีสี่กิกนะครับถึงไม่มีตัวนี้ก็ถ่ายได้เพราะมันมีสี่กิกอยู่แล้วนะครับในตัวก็ถ่ายถ้าใครไม่มีตัวนี้ก็ถ่ายให้บันทึกลงในตัวได้สี่กิกแต่ว่าอาจจะถ่ายได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่สี่กิกก็เยอะนะครับไม่ใช่ไม่เยอะนะครับสี่กิก หนึ่งกิกะไบต์นี่ก็เยอะแล้วนะครับพูดถึงแต่ว่าหมายความว่าในการถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับถือว่าเยอะอยู่นะครับในสมัยก่อน ถ้าใครมีหนึ่งกิกนี่ถือว่าสุดยอดนะครับแต่ตัวนี้ถึงสี่กิกเลยทีเดียวและตัวนี้ มี memory card นะครับเป็น memory card เสียบภายนอกนะครับเป็น เอส ดี เอช ซี สิบหกกิกทีเดียวนะครับเขาให้มาในตัวเครื่องเลยเจ้าของเดิมให้มานะครับตัวนี้ เจ้าของเดิมเขาซื้อ ซื้อใส่ไว้นะครับเขาให้มาเลยนะครับปึ๊บอ่าก็เอาเก็บไว้ปึ๊บนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเปิดเครื่องมาดูเมนูนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นระบบอัตโนมัตินะครับเมื่อเราเปิดฝาออกปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นอัตโนมัติเลยเปิดเครื่องอัตโนมัตินะครับอ่าขออภัยคันจมูกอ่ะ นี่ครับเห็นไหมครับซูมได้ สิบหก เอ็กซ์ นะครับ Optical เอ่อขออภัยซูมได้ หกสิบ เอ็กซ์ นะครับเป็น Optical Zoom ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าแจ่มนะครับเป็น Optical Zoom นะครับตัวนี้ เมนูต่างๆนะครับสามารถที่จะ ไหลลงแผ่นได้โดยตรงนะครับถ้าเราต่อคอมพิวเตอร์เห็นไหมครับมันมีสัญลักษณ์บอกไว้เลยนะครับในนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทดสอบ ในการถ่ายซูมตัวเองก็เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ นี่ครับในการถ่ายก็กดปุ่ม Record ตรงสีแดงๆตรงนี้ผมจะถ่ายซูมตัวเองให้ดูนะครับเอาละครับ ถ่ายนะครับผมจะกด Record ปุ๊บนี่ครับดังติ้งแล้วนะครับอ่า Record นะครับ Record แล้วผมก็จะซูมตัวเองปุ๊บเห็นไหมครับนี่ซูมมาชัดเลยหน้า หน้าคนรีวิวนี้ชัดเลยครับอ่าซูมออกไปปุ๊บเห็นไหมครับ อ่าซูมมาซูมมาดูนี่ครับ สี่กิกนะครับนี่คือกล้องวิดีโอ Sony นะครับ Sony Handycam นะครับ อ่า Optical Zoom หกสิบ เอ็กซ์ นะครับ ในส่วนของความจำในตัวก็สี่กิกนะครับแต่เพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้มีหน่วยความจำภายนอกแถมมาให้สิบหกกิกด้วยนะครับตัวนี้ก็แจ่มนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ ถ่ายภาพในมือถือยังแจ่มเลยครับนี่ครับซูมเข้าซูมออกได้นะครับก็ถือว่าสุดยอดอ่ะนะครับผม stop ปึ๊บนี่ครับ stop เรียบร้อยอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าผมจะเปิดดูเดี๋ยวผมดูเมนูก่อนว่าเมนูเขาอยู่ตรงไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ ดูเมนูอ่าตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะครับอ๋อนี่ครับกด play นี่ครับมันจะมีเมนูกด play อยู่ตรงนี้นะครับมีคำว่า play ตรงลูกศรตรงนี้ก็กดได้เลยนะครับอ่ากดตรงนี้ ปุ๊บนี่ครับเมื่อเรากดปุ๊บขึ้นมาเห็นไหมครับมันก็จะมีไฟล์ที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่า เดี๋ยวผมจะถ่ายนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับนี่ครับ
นะครับ record นะครับ record แล้วผมก็จะซูมตัวเองปึ๊บเห็นไหมครับนี่ซูมมาชัดเลยหน้าหน้าคนรีวิวนี่ชัดเลยครับซูมลงไปปึ๊บเห็นไหมครับ ซูมมาซูมมานี่ครับ
อ่า
นี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวปิดก่อนครับ stop ก่อน
นะครับ Sony Handycam นะครับ
อ่าก็ปิดนะครับก็อ่านี่นะครับนี่อ่าถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิด cover lens ไว้นะครับคือปิดเลนไว้ดันขึ้นมาปุ๊บนี่ปิดเลนไว้นะครับแล้วก็งับเข้ามาเลยมันก็จะดับเครื่องอัตโนมัติปิดเครื่องอัตโนมัตินี่ครับไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บสองสามทีเดี๋ยวมันก็จะดับอัตโนมัติเลยนะครับเปิดปิดอัตโนมัติผ่านตรงตรงเขาเรียกตรงจอ แอล ซี ดี ตรงนี้งับออกมามันเปิดงับเข้าไปมันปิดนะครับ นั่นก็คือภาพรวมของกล้องวิดีโอ Sony Handycam Handycam DCR-SX สี่สี่ นะครับ DCR-SX สี่สี่ นะครับตัวนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตัวนี้สภาพก็ยังคงสวยนะครับมีมีแบตเตอรี่มีสายชาร์จมาพร้อมเลยนะครับแต่ผมไม่ได้เอาสายชาร์จขึ้นมาให้ดูนะครับสายชาร์จจะอยู่นี่นะครับ มีมีสายชาร์จนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ มี นี่ครับมีมีอะแดปเตอร์ของ Sony นะครับให้นะครับมีมีสายชาร์จนะครับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะขายในราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ